สวัสดีครับ ทำโจทย์ให้โคตรคล่องกับผม Ajarn Ake นะครับ เราจะมาฝึกวิทยายุทธจี้จุดวิชาคณิตกัน ฝึกลมปราณกันทุกวันคลิปละ หนึ่ง โจทย์ถ้วนนะครับ คลิปนี้เราจะ integrate cosec กำลัง สอง x cot x dx กันนะครับ การจับคู่กันระหว่าง cosec กับ cot นะครับ เราจะได้ว่าถ้า cosec เป็นกำลังเลขคู่เนาะ เราจะให้ u เป็น cot นะครับ ซึ่งก็ดีแล้วนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะ integrate โดยการแทนค่าตัวแปร u นะครับ เป็น cot นะครับ เราให้ u เป็น cot x นะครับ เพราะ diff cot จะได้ลบ cosec กำลังสองถูกไหม du จะได้ลบ cosec กำลังสอง x dx นะครับ เราก็จะได้ว่านะครับ du ส่วนด้วยลบ cosec กำลังสอง x จะเท่ากับ dx นะครับ ดังนั้นคุณครูแทนค่า integrate cosec กำลังสอง x cot x dx นะครับลงไปด้วย cosec กำลังสอง x นะครับ cot x คือ หนึ่ง ตัวแปร u ใช่ไหม ส่วน dx คือ du ส่วนด้วยลบ cosec กำลังสอง x นะครับ เราจะเห็นว่า cosec กำลังสองมีชั้นบนกับชั้นล่าง แต่อย่าลืมเครื่องหมายลบหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็นลบ integrate u du นะครับ เหลือแค่นี้เองเนาะ integrate u กำลังหนึ่งก็จะได้ u กำลังสองส่วนสองก็จะกลายเป็นลบ u กำลังสองส่วนสองบวกด้วยค่าคงที่ สี่ คืนค่า u ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ก็จะกลายเป็นลบ cot กำลังสอง x ส่วนสองบวกด้วย c เท่านี้ครับ